ไปไปไป โอเคสวยสวย สวยจริงๆครับผม เยี่ยมเลยไม่รู้ระเบิดใครแต่ระเบิดมาถูกเวลามาก นี่เลยนี่เลยทิ้งเลยทิ้งยาไปเลยหนึ่งที เฮ้ยเอ้ยคุณคิดระวังซ้ายแมวอยู่ซ้ายแมวอยู่ซ้ายคุณคิดโอ้ my god แตกสองโอจีจีจี genius อาร์ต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 ระวังอาร์ต ลงลง ไป เอ้ยซ้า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 ยสวยขวาขวาขวาอย่าพึ่ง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  เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งทิ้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 งเลยทิ้งเลยเอ้ยอาร์ตทิ้งยาอาร์ตทิ้งยา ยอมไงเขาเรียกว่ายอมตายเอ้ยไม่ได้ยาวาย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 ว่าเดี๋ยวเป็น โอเค อย่าเพิ่งรอแมวส่องแมวจะส่องรอแมวส่องก่อน ปุ๊บไปดันเลยดันเลยดันเลยสวยกะ timing มาละกะ timing มาละสวยสวยสวย โอ้ my god โอเคเป็นโอเคเป็นโอเคอาร์ตเอาเลยลองแมวส่องนะอาร์ตลองแมวส่อง โอ้โหอาร์ตใจร้อน อาร์ตจะเพิ่งรีบกินดิที่หลังรอแมวส่องให้เสร็จก่อนค่อยกิน เฮ้ยสวยสวยแมววิ่งเร็วเกิน <laughs> วิ่งเร็วเกินก็อย่างนี้เลยนะวิ่งเร็วเกินก็อย่างนี้เลยนะ <laughs> สวย เออ รับไป ไปดิโก้หนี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 โอ้สุดยอดว่ะสุดยอดว่ะอย่ามายุ่งกับน้องกูไอ้แมวเวน เวนพูดมนุษย์ FallDy จริงๆเราก็ไม่ใช่มนุษย์นี่หว่าเราเป็นแมวเฮ้ยแมวขึ้นสวรรค์ทุกคนแมวขึ้นสวรรค์แมวขึ้นสวรรค์โอ้ตายเลยเมื่อกี้ไงตายขึ้นสวรรค์เลยไงเฮ้ยดิงโก้โดนว่ะ ไม่ให้ บูกาไปเดบูกาไปเดบูกาไปเดสวยโอ้เกินไหนแมวอยู่ไหนอย่าให้เห็นนะอย่าให้เห็นบอกเลยลากมือ yellow card คมๆบอกเลย yellow card คมๆมาแล้ว yellow card คมๆมาแล้วเฮ้ย yellow card คม yellow card คมๆเอ้ยหลบได้หมดครับหลบได้หมดนะครับหลบได้หมดนะครับเฮ้ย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 โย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  เฮ้ boy เฮ้ boy เฮ้ boy ช่วยด้วยเฮ้ boy เฮ้
Yeah, boy.
boy สวยสวยสวย ไอ้เก่งจังวะ
A wedge of cheese has been pushed through.
เออ no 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 จอยจอยจอย อาโดนอะไรวะอาโดนแมวตีเหรอ ไปไปไปดันดันดันกระต่ายดันจะจบอยู่แล้วเนี่ยเร็ว โอ้สุดยอด เอ้ยเฮ้บอยเฮ้บอย สวยสวยสวยเฮ้โดนไหมวะไม่โดนนี่วะ ไม่โดนวะไม่โดนไม่โดนไม่โดนเกือบโดนแหละอย่างน้อยก็เกือบโดนนะ เอาไปเลยลอยลอยลอย ฉันจะพาเธอลอย จอยจีจีครับผมไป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  ออกแมวพุ่ง เฮ้ยโอเค ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยกูคิดไหมนะ ลูกล้อลูกล้อลูกล้อวิเศษลูกซอวิเศษ ล็อกกิ้งวิเศษ อาร์ตอาร์ตเร็วอาร์ต โอ้ยทีมงานคุณภาพจริง ทำไมมันไม่หนีวะ เตรียมสแปมของนะตามคำสั่งเฟรมบอกโอเคไหม โอเคแมวมาแล้วแมวมาแล้วอ้ายแมวไม่มีตาแดงด้วยโอ้ my god <laughs> very good very good จอย ฮึบ เอ้ยสวย สวย บูมมาเลยบูมมาเลยเอ้ยคุณบูมไม่นะโอเคมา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  เออสวย จอย จอย จอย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 ไปไปไป ลองแล้วบูมคุง บูมคุงไปห้องนอนเลยครับโยกเข้าห้องนอนเลยก็ได้ โอ้ยมาไงวะเนี่ยโอ้ my god กูเหลือจะเชื่อจริงๆ เหลือจะเชื่อจริงหนีหนีหนีอาร์ตหนีไปไหมเราอาร์ตหนี ไอ เออสวยสวยสวยเฟรมเองเฟรมเอง
Done for, little mouse.
เออจวยเอ้ยเฟรมโดนเฟรมโดนบูมบูมช่วยด้วยบูมช่วยด้วย ไม่นะอาร์ตอาร์ตต่อไปไม่อาร์ตเออเออสวย
<laughs>
บอย บอย สวยไปบูมบูมไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวย ไปเลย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  เฮ้ยระเบิดใหญ่มาจากไหนวะโอ้ยอาร์ตสมแล้วที่เป็นไออาร์ตไปไปไปข้างล่าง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 ก่อนข้างล่างก่อน อันนี้อันนี้อันนี้ โอ้ย เออขอโทษเฟรมขอโทษพิมพ์บอกใหม่ได้มา
Out and grab the cheese.
เออพิมพ์บอกเออเออทุกคนทุกคนออกห้อง come on come on come on baby โอ้อย่าแปลงร่างก็พอ เย้ very good very good ว้าวรูฮู แมวมาจากด้านชั้น3ด้านซ้ายเพราะฉะนั้นด้านล่างเล่นได้โอเค ปล่อยแมวตีไปก่อนปล่อยแมวตีไปก่อนไม่เป็นไรดันได้สบายๆ อันนี้เราจะได้แค่นี้จริง โอ้คุณไอ้ตัวเราแม่งดันฉีดโคตรเอื่อยเลย เฮ้ย แมวติด แมวติด แมวติดเอ้ยเอ้ยอันนี้ไม่ติดอันนี้ไม่ติดละ จอยไอ้ช่วยด้วยเฟรมโดนทิป3อันซ้อนตาย ช่วยด้วย โอ้ my god ไอ้ยังฮะ แมวติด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  โอเค โอเค โอ้แมวน่าสงสาร ต้องตามคุณหยางทุกคนเฮ้ยคุณหยางขึ้นสวรรค์เหรอ เฮ้ยคุณหยางเกิดไป เฮ้ยเกิดไปไม่รอดไม่รอดไม่รอด ไม่รอดไม่รอดไม่รอดตามยันเงาตามยันเงา ตามยันเงา ขอบคุณกระป๋องแป้งค่ะ นี่ไงเจอตัวออนนี่ละเจอตัวออนนี่ละเตรียมตัวแตกได้เลยออนนี่ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมอย่างนั้นอ่ะทำไมงั้นอ่ะเฮ้ยทำไมงั้นอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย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  เฮ้ยปากหน่อยออนนี่ สวยสวย โอ้ สงสารนี่เลย เฮ้ยเอ้า บังเอิญดีนะคุณยังกับดักมันลอยมาโดนได้ไงวะเนี่ย สวยเฉย
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ